ตอนนี้กำลังจะลงเรือนะคะ เพื่อนๆคนสวยก็กำลังเก๊กท่านั่นท่านี้อยู่
ไปเดินไปเดิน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 
อันนี้เพื่อนไก่คนสวยของเรา คนสวยประจำห้อง กำลังจะลงเรือสองลำนี้นะคะ ลงเรือสองลำน้องกระแตคนสวย
เอาได้ยังนี่ป้าอู้
เด็กๆเตรียมขึ้นเรือค่ะ ตอนนี้ท้องทะเลสวยงามมากเหมือนเราเหมาเกาะเลยใช่โย มีแต่พวกเรานะคะ ไม่ธรรมดานะเนี่ยไม่มีใครเลย โอ้โหดูดูดู ให้เห็นนะคะเห็นบรรยากาศนะคะ มาลูกมา โอ้โหท้องทะเลเห็นไหมคะท้องทะเล สวยงามฮะ <laughs> เดี๋ยวนะคะ เฮ้ย
มีแต่คนแบบ
มึงนี่แช่งแต่กูเนาะ ดูสิคะ ใครมียาเมารถเมา ก็กินได้นะคะแสงฟ้าไม่มียาก็ไม่กินนะคะ
เอายังไง
อะไรคะ
เรามีสองคันนะแล้วคันนั้นคันเดียวได้ไง เอายังไงนี่ลำเดียว
อะไรคะ ให้ลำเดียวนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะเพื่อนๆนะคะก็จะพากันไปดำน้ำดูปะการังนะคะ จากหุ่นก้นนั้นก็ไม่ธรรมดานะคะ เมื่อก่อนจะเป็น นางงามที่ดินนะคะ เกี่ยวกับการซื้อขายที่ดินไม่ต้องห่วงนะคะผ่านนางคนนี้
เงินคืน 50% ลำเดียว
จากก้นข้างหลัง อ้าว กำลังจะขึ้นเรือนะคะไม่ได้แล้วเดี๋ยว
หมดเหรอ ก็เที่ยวให้เต็มที่นะมาลำเดียวเนี่ย
โอ้โห โอ้โหโอ้โหเหมาเรือเหมาเรือเหมาเกาะ <laughs> อิ้วแสงฟ้าแม่ happy ไหมแม่ แม่จ๋า
Happy
แม่เราอยู่ที่ไหนเนี่ยแม่
สนุกมาก เราอยู่ที่เกาะพีพีค่ะเรากำลังจะไปดำน้ำกันนะคะ
โอ้โห
ชมปะการังค่ะ
จะ เชิญชวนเนาะนักท่องเที่ยวเนาะ
ธรรมชาติสวยๆนะคะ
เชิญนักท่องเที่ยวเมืองไทย
มีทั้งภูเขามีทั้งทะเล
เนาะ
มีทั้ง น้ำจืดก็มีค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือมีคนสวยอยู่ด้วยนะคะ
ค่ะ จ้าคุณแม่นี้นะคุณแม่นะท่านเป็นอาจารย์อยู่ที่อาชีวะ
ค่ะ อุดรค่ะ
อุดรธานีนะคะ
เมืองอุดร
มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมีความรู้ความสามารถ
ดูดูค่ะ เราจะมีวิวหน้าผาด้วยนะคะ ซึ่งเราหาไม่ได้นะคะมีที่นี่ที่เดียวที่ประเทศไทยค่ะ
เยอะค่ะ ไม่มี
ไทยแลนด์
มีทั้งภูเขา
ค่ะ ทะเล
หน้าผาทะเลแล้วก็
แล้วก็
ธรรมชาติทุกอย่างเนาะ
มีธรรมชาติปะการังสวยๆค่ะ
แม่ จ้าจ้าจ้าแม่โอ้โหนี่
สเตทอีกครั้งค่ะ ก็คือคนสวยๆ
โอ้โห
น้ำใสสะอาดมากค่ะ
สุดยอดเรากำลังจะขึ้นเรือนะคะนะขึ้นเรือ
ต้องรีบมานะคะ ตอนนี้ประเทศไทยกำลังแบบเป็นอะไรที่แบบสำหรับคนไทยเหมาะมากค่ะเพราะว่ามีฝรั่งไม่มีคนต่างชาติเลย
นะ ไม่มีขยะเนาะแม่เนาะไม่มีขยะเลย
ไม่มีขยะค่ะ มีแต่คนสวยๆค่ะ
คนสวยๆเต็มไปหมดนะขยะไม่มีนะคะนะคะพร้อมแล้วนะคะพร้อมแล้วขึ้นทีละคนนะคะอย่าเร่งอย่ารีบนะคะน้องแต่ใส่กางเกงในไหมลูกเนี่ย
ไม่ใส่ค่ะ
มันเหมือนไม่ใส่เลยนะคะเนี่ยลูกเอ้ย ลูกใส่ไหมคะอันนี้ลูกใส่สุดหล่อนะคะใส่กับฟ้า
ใส่ ไม่มีทางเห็นกางเกงในค่ะ เพราะว่าไม่ได้ใส่ค่ะ
ลูกโอ้ยสุดยอดนะคะเอาคุณลุงถ่ายรูปอยู่นะคะสวัสดีค่ะขึ้นเรือก่อน
อย่าห้าวแต่เช้าลูกเดี๋ยวลูก